คนที่ไม่เคยทำอย่าตั้งใจมากเกินไป พระศาสดา ตรัสอุปมาเหมือนการจับนกด้วยมือ บีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือให้จับพอดีพอดี ตั้งใจพอดีพอดีไม่งั้นจะอึดอัดแน่นหน้าอกปวดหัว นะ นั่งสมาธิแล้วต้องสบายต้องเบาสบาย ถ้าโยมทำสมาธิแล้วโยมอึดอัดเริ่มผิดแล้ว ให้รู้ว่า แรงเกินไปตั้งใจเกินไปเพ่งเกินไป นะทำสบายสบาย และลมหายใจจะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นและเบาขึ้นเบาขึ้นเรื่อยๆกายเบาจิตเบานะตัวเหมือนนั่งลอยอยู่บนอากาศสบาย นั้นคนทำสมาธิแล้วก็จะ เกิดสุขวิหารธรรม วิหารธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขจะอยากทำอีก ถ้าโยมได้สมาธิแล้ว ไม่ต้องมีใครมาคะยั้นคะยอว่าทำนะทำนะทำเองเพราะมันจะชอบมันสบาย ถามว่าบางคนบอกระวังกลัวติดสมาธิเดี๋ยวไปเป็นพรหมลูกฟักอะไรไม่จริง นะ ผู้เจ้าตรัสไว้ว่าสุขที่ควรกลัวกับสุขไม่ควรกลัวคืออะไร สุขที่ควรกลัวคือสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่คือสุขที่ควรกลัวอย่าเสพมากทำมากเจริญมากแต่สุขที่ไม่ควรกลัวคือสุขอันเกิดจากสมาธิปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน สุขเกิดจากสมาธิทั้งสี่ระดับนี้ไม่ควรกลัวควรเสพมากทำมากเจริญมาก นะ ดังนั้นอย่าไปฟังคนอื่นเขาพูดมาหยุดไว้ก่อนฟังคำของตถาคต การทำสมาธิมากไม่ใช่ว่าติดสมาธิ การอยู่ในสมาธินานถ้าทำได้แล้ว การจะไม่ติดก็คือ ให้เธอนั้นตามเห็นซึ่งการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าต่อไป เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะเห็นการเปลี่ยนแปลงการเกิดการดับอย่างนี้ ไม่ได้เรียกว่าติดถึงนั่งนานก็ไม่ได้ติด นะ ดังนั้นความนานในการนั่งไม่ได้เป็นเครื่องวัดความติด แต่การติดหมายถึงการที่เราเพลิดเพลินไปต่ออัสสาทะของสมาธิ นะ เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญ นะ ในรสอร่อยของสมาธินั่นแหละคือติดแล้วไม่เห็นซึ่งการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้า นี่มุมในการติดเป็นอย่างนี้ผู้เจ้าอธิบายไว้หมด นะ นั้นสิ่งเหล่านี้โยมต้องเสพครบพระสูตรให้มาก การเสพครบพระสูตรมากนั้นพระองค์บอกเป็นธรรมมีอุปการะต่อการเจริญอานาปานสติ สุตตะของตถาคตที่เสพมากเจริญมาก เมื่อทำอานาปานสติแล้วนะจะเกื้อกูลกันอุปการะกัน ดังนั้นวันนี้เราเอาการทรงจำไปจำอะไร เราเอามาจำคำตถาคตดีกว่า นะ วันนี้เราท่องสุดคูณแม่นยังไง โยมกลับมาท่องคำพุทธเจ้าให้แม่นขนาดนั้นให้แม่นเหมือนสุดคูณเลยอย่างน้อยหนึ่งพระสูตร หนึ่งพระสูตรก็เพียงพอตรัสกับคามินินะบอกคามินิ นะ ถึงแม้ว่าเขาจะเข้าใจธรรมที่เราแสดงเพียงสัตว์บทเดียวนี่ ข้อนั้นก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เขาทั้งหลายตลอดกาลนาน ขอบทเดียวเท่านั้น หรือที่พระองค์บอกว่า ถ้าผู้ใดมีจิตฝังลงไป อย่างติดต่อสม่ำเสมอ ไม่ขาดตกบกพร่องในความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ ผลที่เขาหวังได้คืออรหัตผลในทิฏฐธรรม